เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนหาอะไรทำหน่อยดีกว่าว่ะ เฮ้ย เออ เข้าเกม OMG หน่อยดีกว่า ฮะ อะไรเนี่ย ทำไม OMG แม่งแจกของน้อยจังวะไอสัตว์ให้แค่ทองกูแค่30ชิ้นบ้าเปล่าไอ้ชาย แม่งเอ้ย เดี๋ยวกูไปหาไอ้สมชายในดิสหน่อยดีกว่า Discord เอ้ยหวัดดีสมชายสบายดีเปล่าไอ้สมชาย
สวัสดีครับพี่ ผมขอรหัสหน่อยครับพี่ ผมไม่มี ผมโดนแฮกผมไม่มีรหัสใช้แล้ว ผมโดนแฮกช่วยด้วย ผมขอรหัสหน่อย ผมโดนแฮกสงสารเด็กไม่มีจะกินเลยผมโดนแฮกไอ้เหี้ย เอามาเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกูจะเอารหัสมึงไม่มีสิทธิ์ มึงอยากตายหรือไง ไอ้เหี้ยไอ้ เฮ้ย
เตะออกแม่ง